เติมเหรียญทองเกม Soul Land New World กับร้านจอห์นชาวไร่ ได้เหรียญทองคุณภาพดี ราคาถูก พร้อมส่วนลดพิเศษจากช่อง Bpeun TH สวัสดีครับเพื่อนผู้ทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้ ผมจะแนะนำการต่อสู้เจียหลิง ในเป็น อี พี สองแล้วกัน เรียกว่า อี พี จบนะ ก่อนอื่นเลย มาดูที่สำนัก สร้างสำนักถ้านะครับ ถ้าสามารถอัพโถงต่อสู้เป็นเลเวลแปดได้ ก็จะสามารถยึดครองได้ หกสิบ เขตแดนครับ ไหว้วานได้ ห้าสิบ ทีมรบ แล้วก็ส่วนตัวได้ประมาณสองทีมรบ ดังนั้น ถ้าใครเจอทีมที่สามารถยึดครองได้แตะ หกสิบ ก็แสดงว่าโถงต่อสู้เขาเลเวลแปดนะ ตรงนี้ส่งผลสำคัญเพราะว่า บางคนยัง ห้าสิบ ห้าสิบห้า อยู่ แล้วใครครองดินแดนได้มากกว่า คนนั้นก็จะได้แต้มเยอะกว่าครับ ทีนี้เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างในเนี่ย ผมจะบอกว่า เส้นสีเขียวที่เราเคยลากแล้วก็เดินมายาวๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย มันสามารถถอนได้หมดเลยนะครับ มันสามารถถอนได้หมดเลย ดังนั้นให้เราเตรียมตัวถอนนะสำหรับคนที่เล่นต่อเนื่องมานะครับ จนถึงจนถึงรอบชิงชิงชนะเลิศเนี่ย ให้เราถอน ถอนมาเรื่อยๆๆอย่าถอนรวดเดียวนะครับ เพราะถ้าถอนรวดเดียวบางที เราเรายังไม่ได้สามารถยึดคืนได้ แล้วมันก็ทำให้เราเสีย แต้มในการยึดของเขตแดนไป ค่อยๆถอนทีละสองสามอันสองสามอันนะครับ แล้วก็มาดูจุดหลักสำคัญในการยึดมันจะมีแค่ หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตรงกลาง ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองบล็อก ในแต่ละบล็อกจะให้ค่ากลยุทธ์หนึ่งแต้มต่อหนึ่งวินาที ถ้ายึดได้สองก็ได้สองแต้มต่อหนึ่งวินาทีครับ อันนี้เหมือนกัน ถ้ายึดได้สองก็ได้สองแต้มต่อหนึ่งวินาที อันนี้ด้วยนะครับ แต่ตรงกลาง ตรงกลางจะมีทั้งหมดสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้ายึดได้จะได้แปดแต้มกลยุทธ์ต่อหนึ่งวินาทีต่อหนึ่งบล็อก ดังนั้นถ้ามีสี่บล็อกก็ได้สามสิบสองแต้มต่อหนึ่งวินาทีครับ โดยที่กติกาการเล่น ก็จะเป็นการที่ใครรันแต้มถึง ห้าพัน แต้มกลยุทธ์ก่อน ก็จะถือว่าจบทันทีนะครับ หรือ หรือหมดเวลา หมดเวลาแต้มแค่ไหนก็แค่นั้นครับ มาดูตรงนี้จุดยุทธศาสตร์ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นจุดเกิดนะครับ เงื่อนไขของจุดเกิดเนี่ย คือ อย่างแรก การที่จะเดินมาที่จุดเกิดนี้ เราจะเข้าทางประตูนี้ก็ได้นะครับ ยึดแล้วเข้ามา หรือเข้าทางรอยแตกนี้ก็ได้ เนี่ย ตรงนี้รอยแตก เราก็ยึดที่เป็นของเราแล้วทะลวงเข้ามานะครับ ทุกๆทุกๆที่จะมีรอยแตกเหมือนกันหมด พอ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ยึดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราไม่สามารถยึดอื่นได้ ยึดยึดยึดจุดอื่นได้พอเรายึดจุดนี้ จุดนี้จะกลายเป็นจุดเกิดใหม่ของเรา เวลาส่งกำลังทัพเนี่ย มันก็จะส่งจากจุดนี้แหละ ส่งไปไหนก็ได้ ในหนึ่งหนึ่งกิลจะยึดจุดนี้ได้แค่หนึ่งจุดต่อให้กิลนี้ยกไปกิลนี้แล้วตีมันแตก ก็ยึดไม่ได้ครับก็ทำได้แค่ตีแตกแล้ว ฝั่งนี้ก็ยังไม่ถูกยึดไม่ถือว่าถูกยึดเขายังเกิดตรงนี้ได้ได้เหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าด้วยความที่สนามเนี้ยมันเล่นกันแปดทีมไงหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับพอมาเล่นกันแปดทีมเนี่ย สี่ทีมหลักที่มาอยู่ตรงเนี้ยพอตีกันเองมันยึดไม่ได้ก็จริงแต่ถ้าเป็นทีมอื่นอ่าอย่างเช่นส, สนามนี้มันจะมีสีน้ำเงินใช่ไหมสีม่วงสีเขียวแล้วสีแดงแต่มีสีดำด้วย สีดำนะครับ ถ้าสีถ้าเกิดว่าสีดำสามารถ วิ่งเข้ามาแล้วก็หลอยเอาของใครของของฐานคนใดคนหนึ่งไปได้ฐานนั้นก็จะกลายเป็นสีดำไปก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับ ส่วน อื่นๆนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของแร่ที่หลังจากนะหลังจากที่เราจบนะครับจบ จบการเล่นต่อไปแล้วเนี่ย มันจะยังมีแร่ที่รับได้อยู่อีกนิดหน่อยนะครับแต่แต่ก็ไม่เยอะแล้วล่ะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปห่วงแร่ละ มันจะเป็นการทำคะแนนนะครับทำคะแนนยึดตรงนี้ล้วนๆเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นใช่ไหมครับผมยังมีแร่เหลืออยู่แต่ว่า ในช่วงหยุดพักเนี่ย อ่าสามสี่วันนะครับสี่วันเนี่ย มันก็ไม่ได้รันแต้มอะไรทางนี้ก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรดังนั้นในในช่วงสุดท้ายอ่ะวันที่หนึ่งเรายึดทรัพยากรวันที่สองยึดทรัพยากร วันที่สามเรามุ่งเอานี่อย่างเดียวทรัพยากรตรงไหนใครจะใครจะตีใครจะแซะใครจะอะไรก็ช่างมันครับดังนั้นเงื่อนไขเราเพียงแค่ยึดพวกนี้แค่เองรูปปั้นยึดรูปปั้นทั้งสี่กับตรงกลางทุ่มเทเอาแค่นี้อย่างอื่นไม่ต้องแล้วก็ระวังทีมที่ไม่ใช่ทีมสี่ทีมที่อยู่ในนี้มาหลอยเอาฐานจุดเกิดแค่นั้นเอง นะครับ ส่วน ตรงนี้มันจะบอกทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเนี้ยอาทีมอันดับหนึ่งนะครับค่ากลยุทธ์ถึง ห้าพัน เขตแดนห้าสิบเก้า ทีมอันดับสองค่ากลยุทธ์ สี่พันเก้า นะเขตแดนสี่สิบแปด แล้วมันก็จะไล่ไปว่าในสนามเนี้ยแปดอันเนี่ยใครมีค่ากลยุทธ์บ้างอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนรายงานการต่อสู้ก็จะเป็นการบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เอาไว้ดูเล่นๆนั่นแหละครับว่าเออโอเคใครทำอะไรเผื่อใครที่จะเช็คว่าเออ ในในในกิจกรรมเนี้ยคนในกิลเราอ่ะใคร action บ้างก็อาจจะจดชื่อแล้วก็ไปติ๊กติ๊กติ๊กดูว่าเออรอบนี้นะมีใครมาเล่นบ้างนะฮะตัวนี้เอาไว้ดูตรงนี้ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าโอเคมีการปะทะอะไรบ้างอย่างอย่างกิลผมเนี่ยก็ปะทะกับสี่นะครับกิลผมปะทะทั้งสี่เลย กิลนี้ก็ปะทะกิลนี้ปะทะกิลนี้ก็ปะทะสีดำก็ปะทะกิลผมปะทะสี่รู้สึกจะโดนสี่หนึ่งแล้วรอบนี้ แล้วพอนะครับพอจบปั๊บอ่ามันก็จะเป็นดับพอจบก็จะเป็นดับเลยแต่ว่าอันดับเนี้ยจะเป็นอันดับของ เหมือนเป็น ลีกซีซั่นที่เราได้มาอยู่ด้วยกันนะอย่างเช่นของผมก็จะผมอยู่เซิร์ฟหกใช่ไหมเขาจะเป็นเซิร์ฟหกแล้วก็มีเซิร์ฟห้าเซิร์ฟเจ็ด น่าจะ น่าจะเป็นเซิร์ฟห้าหกเจ็ดอยู่ด้วยกันลีกที่ผมอยู่นะครับห้า หก เจ็ดอยู่ด้วยกันเขาก็จะ เอาขึ้นมาเอาเอาขึ้นมาใครเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาโดยที่นะครับโดยที่อ้างอิงจากคะแนนต่อสู้แต่ แต่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทำไมถึงได้ถ้าแต้มต่อสู้เท่ากันทำไมถึงได้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง ซึ่งตรงนี้ผมจะอนุมานว่า น่าจะสามารถแตะนะครับน่าจะสามารถแตะ ห้าพัน แต้มได้เร็วที่สุดก็จะได้เป็นที่หนึ่ง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมที่ทีมชั้นนำบางทีมที่เอ๊ะทำไมแตะช้านักมันเป็นเพราะว่ามันมีการ ตีกันเกิดขึ้นไงครับอ่าดังนั้นผมจะวิเคราะห์นะครับอย่างเนี้ยอันดับที่หนึ่งตอนนี้เขามีคะแนนต่อสู้หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับเขาเป็นเขาเขาได้แชมป์ แต่ว่าคะแนนลบสำนัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเก้า ผมก็เลยอนุมานว่าสนามรบนี้นะสนามรบของที่ทีมนี้เขาอยู่น่าจะเป็นสนามรบที่ขาดลอยหรือว่าเขาไม่เล่นหรือปะทะกันไม่หนักสำนักนี้ก็เลยได้ยึดยึดยาวๆจน ห้าพัน แต้มอย่างรวดเร็วแล้วก็ปึ้งที่หนึ่งไปเลย ส่วนของคนนี้ สี่พันแปดร้อยสามสิบห้า เยอะมากนะครับแสดงว่า ตีกันรัวๆแต่ก็ยังเอาที่หนึ่งมาได้แสดงว่าสนามรบที่ทีมนี้อยู่ สาหัสแล้วก็ตีกันไปทั่วนะครับส่วนนี้ก็ อยู่อยู่อ่าลีดกันกับผม ก็ตีตีกันหนักๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ไล่มาไล่มาไล่มาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหอกแดงเตาถ่านอันนี้ผมก็เดาว่า สงบสุข ส่วนของผม สี่หมื่นสามพัน ก็ตีกันหนักๆนะครับนี่ก็ สี่หมื่นแปดพัน ก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนศึกตัดสิน อันนี้ยังมาไม่ถึงนะครับยังมาไม่ถึงก็เลยยังไม่รู้อ่าส่วนประมูลตัดสินนี้อันนี้มันจะมี มีโผล่มาให้ประมูลแล้วนะครับสำนักเนี่ยตัวเนี้ยมีโผล่มาให้ประมูลแล้วพอเล่นเสร็จปั๊บสำนักก็จะมีพวกเนี้ยมีอันเนี้ยไอเนี้ยสามอันเนี้ยมาให้ประมูลเล่นๆซึ่งก็ไม่ได้กีการอะไรกันนะครับ หลักๆก็คือรอของพวกนี้มากกว่าเนี่ยพวกดาวหยกแล้วก็พวกฉายานะครับ แต่ว่าฉายาที่ซื้ออะฉายาที่ซื้อจากการใช้แต้มเนี่ย ถือว่าเยอะนะถือว่าได้ของดี โอเคแนะนำประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือศึกตัดสินอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็แล้วแต่ก็ลองปรับกลยุทธ์ดูแล้วกันอ่าเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ในวันในวันศึกตัดสินนั้น move อืม move move ของเราอะค่าค่าในการส่งไปเนี่ย สามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ คือวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราสามารถส่งได้แค่สิบห้ารอบใช่ไหม แต่วันสุดท้ายอะส่งได้ไม่จำกัดครับดังนั้นไม่ต้องกลัวตีกัน ตีกันอะตีกันไป เรื่อยๆเลยไม่ไม่ต้องสนใจรอบครับ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ